คำถามข้อต่อไปนะคะ คุณผู้ชมน่าจะชื่นชอบค่ะ เพราะว่าพูดกันบ่อยมาก แต่ว่าคุณผู้ชมท่านนี้ค่ะ ถามมาเป็นประโยคเลยค่ะ อาจารย์อดัมจะพยายามถามให้ได้อรรถรสเหมือนที่คุณผู้ชมถามมานะคะ อาจารย์อดัมถ้าจะบอกว่าแหมแหมแหมทำตัวเนียนไปกับพวกเขาเลยนะเธอ ภาษาอังกฤษจะว่ายังไงดีคะ
<laughs> อ่าประมาณว่า you're trying to blend in with those people อะไรเงี้ย เพราะว่าคำว่า blend in อ่าจริง
อ๋อ
ๆ แปลว่าเนียนนะครับ แปลว่าไม่อยากเป็นจุดสังเกตง่ายนะครับ
ค่ะ
อยากจะเนียนเนียนๆอยากจะไม่อ่ามีคนจับได้ว่าเราอยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม อ๋อ
อ่า ซึ่งน่าจะรู้จักคำว่า blend นะฮะที่แปลว่าอ่าปั่นนะครับ
ค่ะ
เครื่องปั่นก็คือ a blender นะฮะ แต่ว่าในที่นี้ถ้า blend in ก็คนละความหมายนะครับ
อืม
ทีนี้ blend สำคัญที่เราจะต้องควบกล้ำที่ต้นคำแล้วก็ท้ายคำด้วย บะละ blend นอดอตอนท้ายนะครับ blend to blend in I'm trying to blend in หรือจะอาจจะบอกว่า I'm trying to not be noticed อ่าก็คือไม่อยากจะมีคนสังเกตนะครับ notice หรือ I don't want to be noticeable นะครับ สามารถสังเกตได้ง่าย
ค่ะ
I don't want to be noticeable สมมุติ Adam มีสิวนะครับ ซึ่งมีนะครับ แต่ก็ it's not noticeable สมสมมติจะถามว่า is it noticeable มันสังเกตได้ง่ายไหม
อืม
ไม่มันเนียนแล้ว no it it blends right in อะไรเงี้ย it blends right into your face อะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ใช้ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเนียนเหมือนหน้าเรียบเนียน อันนี้ก็จะเป็น
อืมหน้าเนียนผิวเนียน
อ่าอันนี้จะเป็นอ่า
ค่ะ
smooth นะครับ smooth
smooth smooth <chuckles>
อ่าไม่ได้ต้องเป็น smooth โดยที่แลบลิ้นออกมาพูด th แบบชัดเวอร์นะครับ อันนี้จะเป็น th แบบก้องนะครับ อันนี้เป็นคำอ่าหนึ่งคำที่ลงท้ายด้วยเสียง
ค่ะ
th แบบก้องมีไม่กี่คำนะครับ แต่ก็ smooth เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ smooth แต่ก็ถ้าเป็นคำว่าราบรื่นก็ smoothly let's do this smoothly นะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
uh, everything went smoothly ทุกคนทุกอย่างที่เราทำไปเนี่ยราบรื่นไปด้วยดีนะครับ แต่ก็กลับที่คำว่าเนียนนะครับก็จะมีอีกคำหนึ่งนะครับ
อืม เนียนค่ะ
ก็คือ stealth นะครับ หรือ stealthy นะครับ สมมุติ Adam เป็นขโมยนะ สมมตินะ ไม่ได้เป็นนะฮะ ไม่เคยด้วยนะฮะแต่สมมติ
อืม <chuckles>
Adam เป็นขโมยแล้วก็อยากจะไปเอ่อขโมยแอปเปิลสองลูกนะครับ
ขโมยทั้งทีนะคะ
ก็
<laughs>
<laughs> นะฮะหรือ สองผลนะครับ แล้วแต่จะพูดนะครับทีนี้
อา
Adam ก็ต้องเนียนนะครับ ตอนที่ Adam ไปหยิบนะครับ แล้วก็ต้องแบบซ่อนแบบลับๆนะครับ ไม่งั้นจะมีคนสังเกตได้นะครับ ดังนั้นอาจจะพูดว่า
ค่ะ
I need to be stealthy while stealing these apples หรือถ้าจะใช้เป็นกริยาอ่าเป็นกริยาวิเศษนะครับ เป็น adverb จะบอกว่า I need to stealthily steal these apples
อืม ค่ะ
หรืออาจจะใช้คำว่า sneak ก็ได้ I need to be sneaky นะครับ
อืม
ที่แปลว่าแอบแอบลับๆนะครับ
ค่ะ และอย่างในกรณีสมมุติว่าไปงานแต่งงาน แต่เป็นงานแต่งงานที่เขาไม่ได้เชิญเรา แต่ว่าเราจะเนียนเข้าไปกินของฟรีแบบนี้ล่ะคะอาจารย์อดัม
<laughs> ได้ครับ I need to stealthily eat the food at this wedding so nobody notices me อะไรเงี้ยได้นะครับ
ค่ะ นั่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็เป็นวิธีการพูดถึงคำว่าเนียน
<laughs>
แต่อาจารย์อดัมไม่ได้ตอบคำว่านะเธอ แต่ไม่เป็นไรค่ะ
ตอบตอบตั้งแต่แรก
ค่ะ นั่นก็คือค่ะวิธีการพูดว่าเนียนหรือว่าการทำตัวเองให้ไม่มีใครสามารถที่จะเห็นตรวจจับได้ แล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษอย่างถูกต้องค่ะ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะคำถามข้อแรกค่ะ เป็นคำถามที่ถามว่า all talk and no walk ภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วมันแปลว่าอะไรคะ
นี่นะครับ all talk พูดอย่างเดียวนะครับ no walk ไม่เดินไปทำสิ่งที่คุณบอกว่าจะทำนะครับก็คือดีแต่ปากนั่นเองนะครับ
อืม
all talk no walk หรือว่า
อ๋อ
you just talk the talk ทำกริยาอย่างนี้นะครับ talk the talk
ค่ะ ดิฉันชอบทำแบบนี้นะ มันเหมือนแบบว่าล้อเลียนดีอะ
ใช่อะมันกวนนี่ครับอ่า
<laughs> ค่ะ
you just talk the talk but you never walk.